สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยิ่งกว่าละครเมื่อแฟนเก่าสวมชุดเจ้าสาวป่วนงานแต่ง ยื้อเจ้าบ่าวสุดฤทธิ์ ฝ่ายเจ้าสาวไม่ขอทนเดินลงจากเวทีไปทันที สุดท้ายเหลือเพียงแขกไม่ได้รับเชิญ นั่งน้ำตานองเพียงลำพัง เว็บไซต์มิเรอร์ รายงานว่า โลกออนไลน์ของจีนได้มีการเผยแพร่คลิปงานแต่งงานหนึ่ง ที่ช่วงเวลาแสนหวานของคู่บ่าวสาวหมาดๆพังลงอย่างไม่เป็นท่า เมื่อแขกไม่ได้รับเชิญอย่างแฟนเก่าของเจ้าบ่าว ได้สวมชุดเจ้าสาวเข้ามาบุกป่วนงาน โดยพบว่าในขณะที่เจ้าบ่าวกำลังจะจูบภรรยาของเขา ต่อหน้าแขกที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยาน อยู่ๆสาวคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้อง เธอคนนี้คือแฟนเก่าของเจ้าบ่าว ที่ได้เลิกรากันไปเพราะนิสัยเข้ากันไม่ได้ อย่างไรก็ตามแทนที่เธอจะยอมรับว่าชายหนุ่มกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครคนอื่น เธอกลับเลือกที่จะสวมชุดเจ้าสาว บุกเข้ามาทวงผู้ชายคืน โดยหญิงคนนี้ได้ขึ้นไปบนเวที และพยายามยื้อยุดแขนของเจ้าบ่าว ต่อหน้าเจ้าสาวตัวจริงที่กำลังยืนอึ้ง แม้ว่าเจ้าบ่าวจะพยายามปัดแขนของเธอทิ้ง แล้วหันมาสนใจภรรยาของเขา แต่ฝ่ายแฟนเก่าก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เธอทรุดตัวลงและดึงแขนเขาไว้อีก พยายามร้องบอกว่าเป็นความผิดของฉันเอง จนเมื่อถึงจุดหนึ่งเจ้าสาวก็ไม่ขอทนอีกต่อไป ความหวานชื่นที่มีพังลงตั้งแต่ตอนที่สาวคนนี้โผล่มา และตอนนี้เธอก็ไม่ต้องการที่จะอยู่ในสถานการณ์นี้อีกแล้ว ดังนั้นเจ้าสาวจึงเดินลงจากเวทีไปทันทีด้วยสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเห็นดังนั้นฝ่ายเจ้าบ่าวเองก็รีบลงจากเวที วิ่งตามเจ้าสาวไปทันที ทิ้งให้สาวที่มาป่วนงานนั่งเศร้าจมน้ำตาอยู่บนเวทีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ